สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้เป็นมีดชุดที่หกนะครับโปรโมชั่นนะครับเป็นเหล็กแหนบนะครับเหล็กดอกจิกหมดแล้วนะครับ มีดโบวี่เล็กนะครับเหล็กดอกจิกหมดแล้วนะครับชุดนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะครับมีอยู่สิบเล่มนะครับ ราคาโปรโมชั่นชุดที่หกนะครับ ราคาแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ขนาดเท่ากันหมดทุกใบนะครับ ใบมีดยาวจากโคนนะครับมาจนถึงปลายมีดอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วความกว้างระหว่างสันมาจนถึงคมมีดนะครับ อยู่ที่สองนิ้วนะครับผมเป็นงานตีทิ้งผิวไฟนะครับ ตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ปาดผิวด้วยเครื่องขัดกระดาษทราย เค เอ็ม จี นะครับผม สวยงามทั้งด้านซ้ายและขวานะครับด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับวางเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไม้พยุงนะครับไม้มงคลนะครับ ไม้หายากนะครับผม ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดห้าจุดนะครับเป็นหมุดทองเหลืองอยู่สามนะครับขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลนะครับแล้วก็หมุดโมเสสตรงกลางนะครับ แล้วก็รูร้อยเชือกตรงท้ายด้ามนะครับผม ราคาเล่มละแปดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่หนึ่งครับ เพื่อนๆเลือกเฉพาะลายด้ามก็ได้แล้วครับเพราะว่าตัวใบมีด body เหมือนกันหมดนะครับ ลายด้ามเล่มที่หนึ่งครับ เล่มที่สองครับ ก็จะออกเป็นสีเข้มๆสีดำๆเข้มๆนะครับ นี่ครับ เป็นขนสัตว์นะครับพอดีที่บ้านเลี้ยงน้องหมานะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับด้ามสวยทุกเล่มนะครับเนื้อไม้เนียนมากนะครับไม้พยุงนะครับ เนื้อจะเนียนนะครับ นี่เหล็ก ดอกจิกรถไฟหมดไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นเหล็กแหนบแล้วนะครับผม เป็นเหล็กแหนบแล้วแต่เราทำทรงเดียวกันนะครับทำทรงเดียวกัน ราคาแปดร้อยบาทครับผม สีจะโทนเข้มทั้งหมดเลยนะครับมีตัวนี้ ที่ว่าด้ามออกลาย นะครับสีแดงๆนิดๆนะครับนี่ครับ นิดๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ด้ามร้าวนิดหน่อยครับไม่ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีด้ามสีแดงนะครับเล่มนี้ครับ แดงดำนะครับนี่ครับ มีอยู่เล่มเดียวนะครับ เป็นเล่มที่แปดนะครับผม นอกนั้นก็จะออกเป็นสีโทนดำๆเข้มๆทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับราคาพิเศษเลยนะครับแปดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสนใจทักทายมาได้ครับสวัสดีครับผม